สวัสดีครับผมอยู่กับช่องท่องใบนี่ครับผม คลิปนี้มา เบิ่งวิธีการอัปโหลด คลิปออกจากแอปนะพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยครับผม มาบัดนี้พี่น้องมาอัพ คลิปเข้าเนาะพี่น้องเนาะเอาเสืออัพออกไปเนาะพี่น้องเนาะ เนื่องจากที่ผมอันนี้เอาออกไปแล้วครับ ผมเข้ามาใหม่ครับ เดี๋ยวมาบอกวิธีการ เอาสิอัปโหลดออกครับ กดไปเรื่อยครับ ตอนนี้เขาเข้าสู่หน้านี้พี่น้อง อ่า เห็นเป็นเป็นนี่พี่น้องตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ กด คลิกซ้ายขึ้นเก่าแล้วครับ ปังในเหมาเด้อพี่น้องเด้อเราก็มาเลื่อนตัวนี้ครับ สอนผมบ่ครับ ปึ๊กเข้าไป อ่ามันก็สิอัปโหลดใหม่ให้แล้วครับนี่ เราต้องการเอาคลิปไป ลง YouTube เนาะพี่น้องเนาะเอาอัปโหลดครับ ปึ๊บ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 ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ตามขั้นตอนนั้นไปเลยครับพี่น้อง จน ผมอัพได้แล้วเนาะมันต้องใช้เวลาเฮิงครับ ก็ ก็สิเสร็จแล้วพี่น้อง ก็สิอัปโหลดได้แล้วครับผม อีกนิดนึงครับพี่น้อง รอสักครู่ครับ ก็สิอัปโหลดได้พี่น้องเอาได้คือได้แล้วครับ ปั๊บเนี่ยได้แล้วครับเดี๋ยวผมจะมากดเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ กดเบิ่งปึ๊บ เดี๋ยวเข้าไปเมงปึ๊บ อ่าไหน อ่ามาแล้วครับนี่ เห็นบ่ครับ แล้วแล้วแล้วเดี๋ยวคนซูมมองเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เราจะเอาไปไหวเนาะพี่น้องเนาะคืออัปโหลดได้แล้วครับพี่น้อง กดปั๊บ ผมสิเอาไปไหว ในไฟผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้พี่น้อง คลิปหน้าจะพบกันใหม่พี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีครับผม อ่ะมองให้มันได้ก่อนครับนี่ ตึ้งตึ้งตึ้งอ่าไป เรียบร้อยพี่น้อง สวัสดีครับ รอบสองแล้วพี่น้องเนาะไปแล้วพี่น้อง สวัสดีครับผม